เอ๊ะแล้วไม่รู้ว่าพวกเรามองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์เนี่ยเห็นมีการเป่านกหวีด
ผม
ชุมนุมใหญ่กันอีกแล้วอ่ะ วันที่8
คือ
พฤศจิกายนเนี่ย
ผมกำลังจะไปถึงตรงนี้สักนิดหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ขออนุญาตสะท้อนเสียงจากคนที่รับผลกระทบจากการชุมนุมแล้วกัน
เออ อ่าฮะ
นะครับเขาก็บอกว่าเขาในความเห็นต่างทางการเมืองก็ว่ากันไปเถอะ
ครับ อืม
นะครับแต่ทุกวันเนี่ยเขาบอก ชีวิตของคนหาเช้ากินค่ำมาลำบากจริงๆนะครับมาลำบากจริงๆ
เออ ครับ
เพราะว่า เขาบอกว่าคนที่ทำงาน ออฟฟิศเนี่ย
ครับ
ที่เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวการเมืองเนี่ยแล้วเขามีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบกับครอบครัวเนี่ย
อืม ครับ
เขาบอกบ่ายมาเนี่ยต้องไล่เช็คแล้ว
อ๋อ
เอ้ยบางทีบางคนเนี่ยผมเคยเจอคนที่ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ 2-3 คนนะ
ครับ
พอผมใช้บริการรถตู้รถเมล์
อืมอืม
เขาก็จะคุยกันนะปรับทุกข์กันนะ
ครับอ่าฮะ
เขาบอกโอ้บางทีนะพอบ่ายเนี่ยต้องไปถามพวกคุณเขาคือคนที่พนักงานที่นั่งโต๊ะ
อ๋อ อ๋อ
ว่าเอ้ยเพราะเขาเล่นไลน์เล่นอะไรกันเฮ้ยเขาจะไปชุมนุมที่เขาชุมนุมกันที่ไหนได้
ครับครับ เออ
คือ มันจะเป็นปัญหาต่อการกลับบ้านของเขาหรือเปล่า
ครับเพราะว่าบางจุดเนี่ยรถไม่วิ่งเลย
ฮะ
อ่าฮะปิดถนนแล้วทีนี้สิ่งที่เขาเคยใช้บริการอยู่เขาจะไปขึ้นรถเมล์ที่ไหนอะไรยังไง
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
อ่าฮะ
ก็คือเนี่ยผมก็อยากว่าผมก็ถามเขานะตั้งข้อสมมติฐานต่างบอกว่าแต่ก่อนเขาชุมนุมปิดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเขาบอกอันนั้นมันยังอยู่เป็นที่เป็นทางเขาวางแผนได้ว่าเขาจะเดินทางยังไง
อืม ครับ เออ ครับ อืม
ไม่ใช่อยู่ๆเขาแบบเฮ้ย
ครับ
ไปไม่ได้
อืม
จะทำยังไง
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าอย่างเนี้ยเขารู้อยู่ตรงนี้นะอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาก็จะวางแผนได้ไงเขาบอกไม่มีตังค์ก็ต้องยืมมาติดกระเป๋าไว้เพื่อว่าจะต้องนั่งแท็กซี่หรือนั่งมอเตอร์ไซค์
เออ อืม อ๋อ อ๋อเพราะว่าค่ารถมันจะต้องเพิ่มขึ้นภาระในการเดินทางเพิ่มขึ้นอ่าฮะ
มันจะต้องเพิ่มขึ้น เนี่ยมันเป็นแบบนี้ไงหรือเขาบอกว่า
ครับ
ถ้าคุณชุมนุมเป็นที่เป็นทางเนี่ยเอาในส่วนของหน่วยงานที่รับผิดชอบ
เออ ครับ
นะครับเขาก็จะมีรถเมล์วิ่งอ้อมแบบนี้แบบนี้มาเข้าอนุสาวรีย์ไม่ได้ไปเงี้ยเขาก็ยังทางกลับบ้านได้
อืมอืมอืม ครับ ครับ
แล้วอย่าบอกว่าสิ่งที่ผมคุยมาเนี่ยมันเป็นแค่คนสองคนนะ
เออฮะ
มันเยอะมาก
ครับอ๋อ
อันเนี้ยคือเขาบอกว่าการเมืองก็ว่ากันไปแต่ให้เห็นใจพวกเขาด้วย
ครับ อืม
มันเป็นแบบนี้
คือเขาไม่ได้เห็นแย้งหรือเห็นอะไรทั้งนั้นเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันกระทบมาถึงการใช้ชีวิตประจำวันภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเขาเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
นะครับ ฮะ ฮะ ครับ ฮะ ฮะ ครับ
อะฮะ
แล้วก็บางทีบางคนเนี่ยสมมติว่าปิดอย่างง่ายๆนะ
ครับ
ปิดอนุสาวรีย์ชัยเงี้ยซึ่งมันเป็นต้นทางในการออกตะวันออกฝั่ง
อืม ครับ
กรุงเทพฝั่งตะวันออกทั้งแผงเลยไง
มันเกือบทุกทิศทางอะ
โอ้โหคุณ
อะฮะ ครับ
ศักดิ์ชัยแล้วก็
อะฮะ
ผมเคยเจอแม่บ้านคนแรกที่คุยบนรถตู้เนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าโอ้ยวันที่เขาปิดอนุสาวรีย์ชัยนะ
อืม
ป้ากลับบ้านนะถึงบ้าน5 ทุ่มผมว่าป้า
ครับ เออ
เขาบอกก็ต้องนั่งรออยู่ข้างนอกเขาบอกว่าเอาแล้วป้าทำไมไม่
อืมอืม
ทำไมไม่ขึ้นสายอื่นโอ้ยตอนนั้นยังไม่รู้เลยยังมืดอยู่เลยเพราะเคยมา
อ๋อไม่มีตังค์แล้วเออ
เขาบอกว่าเคยนั่งรถเข้ามานั่งรถเมล์มาแล้วมาต่อรถตู้
ครับ
จากอนุสาวรีย์ชัยไปมีนบุรีมัน35 บาท
อ่า
แล้วก็ต่อรถเมล์ในพื้นที่รถสองแถวพื้นที่เข้าไปบ้านเนี่ย
ครับ เออ
อีก20 บาท
ครับ
ก็ยังพอ
อ่า
ก็มี น้องคนหนึ่งบอกป้าทำไมไม่เรียกแท็กซี่เขาบอกโอ้ถ้าเรียกแท็กซี่ไปมีนบุรีหรือไปถึงบ้านป้าเนี่ยมันก็500อ่ะแล้วป้าจะมีเงิน
อืม โอ้โหวันหนึ่งรายได้วันละ300กว่าบาทเออ
เนี่ยผมสะท้อนให้ฟัง
ครับอืม
ว่าเนี่ยแหละคือถ้าพูดแบบ นักคิดกลยุทธ์การเคลื่อนไหวนะคุณกำลังสร้างศัตรู
อืม ครับ มุมอืมในอีกทางหนึ่ง
นะ ในอีกทางหนึ่งอ่ะ
ครับเออ
นะครับณวันนี้อาจจะไม่พูด
ครับ
ใช่ไหมเขาอาจจะไม่พูด
เออ อ่าฮะ
แต่สิ่งที่เขาพูดกันในรถตู้ในสังคมรถตู้เนี่ย
ครับ
มันไปลึกอ่ะเหมือนพวกคุณสื่อสารกันบนทางไลน์อ่ะ
เออ อ่าฮะ ครับ
แล้วอย่าลืมนะการสื่อสารกันบนทางไลน์ในห้องแชทของพวกคุณเนี่ย
เออ ครับ
คุณมือคือการปิดลับผมเข้าใจได้
อืม
แต่ มันก็ทำให้สังคมส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเอ้ยทิศทางของพวกคุณเนี่ยต้องการอะไรกันแน่
อืม อืม ครับอืม
เอาอย่างเรื่องของข้อ3เนี่ยที่เรียกร้อง
อ่าฮะ
นะเรื่องของการ
ปฏิรูปสถาบัน
ปฏิรูปสถาบันจัดความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับสังคมไทยเขาก็ถามมันคืออะไรอ่ะ
ครับ อืม ครับ อือฮึ
พอโดนโจมตีเรื่องล้มเจ้าก็บอกไม่ได้ล้มเจ้าปฏิรูปแล้วมันปฏิรูปอะไร
ครับครับ อ่าฮะ
บอกตอนนี้ผมเห็นมีการชูคำประเด็นว่า
อืม
อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเขาบอกว่าถ้าอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ย
รัฐธรรมนูญ ครับ
ศักดิ์และสิทธิ์เนี่ยเท่ากับประชาชนทั่วไปหรือเปล่า
อ่าฮะ ครับ
เขาบอกว่าถ้าใช้ศักดิ์และสิทธิ์เท่าประชาชนทั่วไปเนี่ย
อือฮึ
มันจะยุ่งนะ
อืม
เขาบอกสองเรื่อง
ครับ
ในเรื่องของการทำธุรกิจ
อืม
กับในเรื่องของสิทธิ์ทางการเมือง
ครับเออ อันนี้พระมหากษัตริย์ไม่มีสิทธิ์ทางการเมืองนะไม่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งนะสิทธิการเลือกตั้งพระมหากษัตริย์และพระบรมราช
ใน ทางเศรษฐกิจก็คือให้สำนักงานทรัพย์สิน
ไม่มี ครับ
ดำเนินการ
อ่าฮะ
แล้วถ้าอันนั้นคือหมายถึงความเป็นทรัพย์สินโดยรวมของกษัตริย์แต่ละยุคแต่ละสมัย
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าบอกว่ากษัตริย์อยู่ภายใต้พระธรรมนูญ
อืม
ถ้า
อืม
แล้วผมเห็นชูประเด็นนะไปเอาเจ้าของแผ่นดินอื่นมา
ครับ
แล้วบอกเนี่ยเขาก็ทำมาหากินประกอบอาชีพ
อ่าฮะ
เอ๊ะแล้วถ้าเผื่อเขาลงมาถ้าอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแล้วก็ลงมาทำด้วยรับกันได้หรือเปล่าอันนี้ผมพูดสมมติฐานต่างนะแต่ถ้าบอกอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแล้วไม่มีสิทธิ์ตามพลเมืองนี่
อืม ครับ อ่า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  ครับ
เอ้ย
อืม
แล้วทำไมก็ถูกลอนสิทธิ์อ่ะ
อ่าฮะเออ
นี่มันก็มีคำถามโต้แย้งในสังคมอยู่แบบนี้ไง
อันนี้ก็เป็น ใช่ใช่เออคือมันเป็นประเด็นอ่อนไหวมากแล้วเปราะบางมากเพราะฉะนั้นต้องคุยกันอย่างมีสติอ่าฮะเออแล้วก็ด้วยความจริงใจ
ใช่ เนี่ย มันยังฟุ้งกันอยู่มันจับต้องไม่ได้ไง
ครับ อ่าครับอ้าวพี่ทวีเติมอะไรอีกไหมครับวันนี้เราก็ใช้เวลามาเต็มเหยียดแล้วแล้วประเด็นเรื่อง
ไป ถึงอบจหน่อยดิไป
สำรวจแนวรบ อบจ
ต่อไปอบจหน่อยเถอะตอนนั้น
เอาจะทิ้งท้ายหน่อยก็ได้เป็นยังไง
ไอพี่ทวีก่อน
เออ <laughs> พี่ทวีครับ
พี่ทวีจบประเด็นเรื่อง
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาขยี้กันเรื่องอบจอาทิตย์หน้าแล้วล่ะอ่าฮะครับ พี่ทวีครับว่าไง <laughs> ที่
เรื่องไหนครับ
จะ
เอาเรื่
เรื่องม็อบหรือเรื่องเอา
เรื่องม็อบเรื่องม็อบ
องปรองดองสมานฉันท์กับพี่ทวี
อ่าฮะ
<laughs> ผมคิดว่ากรณีที่คุณสุปันพูดนี่ก็น่าคิดอยู่นะครับ
อืม
นะเพราะว่า คนเดือดร้อนมันก็มีอยู่ไม่ว่าจะประท้วงแบบปิดเมือง
ครับ
อ่า
นะฮะซึ่งในกรณีกปปสนี่ก็ถือว่าเดือดร้อนหนักเพราะปิด
ใช่
โอ้โหใช่
5 จุด นะฮะตอนนั้นนะปิดแล้วปิดอยู่ยาว
อืม
อืม
นะฮะ คือของม็อบเนี่ย อาจจะ ไม่สะดวกสบายสำหรับคนเดินทางเพราะว่าความแน่นอนไม่มีอย่างที่คุณสุปันพูด
ครับ ใช่
แต่ไม่ค่อยเสี่ยงก็ไม่ค่อยเสี่ยงในเรื่องความปลอดภัย
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
ถ้าเทียบกับม็อบไปหลายม็อบที่ผ่านมานะฮะ
ครับ
อ่าใช่
อ่า
อันนี้ก็เป็นข้อที่ม็อบมีต้องพึงสังวรเหมือนกันฮะว่า
อืม
ทำอะไรมันจะเป็นดาบสองคมได้
ครับ
อืม
นะฮะ
ใช่ใช่
ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าถ้าหากรัฐบาลเปิดกว้างเอาเขาเข้าไปคุยในทำเนียบซะ
อืม
เอาตัวแทนเข้าไปแล้ว
อืม
อืม
ผ่อนกันอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
นะฮะมันก็ไม่มีอย่างนี้ คือเผอิญอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมฟัง
อ่า
อืม
ครับ
นะฮะไม่ยอมฟังก็เลยต้องใช้วิธีกดดัน
อืม
อืม
นะคุณสุปันคงรู้คงเข้าใจดีว่าม็อบถ้าไม่กดดันมันก็ไม่เห็นทาง
ครับ อ่า
อ่า
ชนะนะฮะ
อ่า
ครับ
มันก็ ผมว่าก็
อ่า
มันก็เข้าไปอีหลอบเลยว่าต้องเปิดใจกันนะ
ครับใช่
อืม
รัฐบาลเองก็ต้องยอมรับว่าเอ้ยทำไมเขาคิดอย่างนั้น
ครับ
อืม
นะฮะเพราะ ม็อบก็ไม่ใช่ว่าคนหมื่นสองหมื่นมันก็เป็นแสนอยู่เหมือนกันแล้วคนที่ไม่ได้ออกมาที่เห็นด้วยกับม็อบก็เยอะอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ อือฮึครับ
แต่ม็อบก็ต้องเข้าใจคนที่อย่างผมเข้าใจ
อืม
กรณีของที่คุณปันพูดว่า
ใช่
การเดินทางมันลำบากถ้าคุณไม่แน่นอนไม่อะไรต่าง
อืม
จะทำยังไงม็อบต้องกลับไปคิดเหมือนกันครับ
ครับ ใช่
จะเอาสนุกอย่างเดียวบิ๊กเบิ้มอย่างเดียวมันก็คงไม่ได้
<laughs> บึ้มบึ้มอย่างเดียว
นะคนอื่นเดือดร้อนนะฮะ
ใช่
ครับ
แล้วมันจะกลายเป็น
นะ แม้ว่า
อืม
CIA อาจจะมีความสุขจากการค้าขายก็ตามแต่คนเดือดร้อนก็มีเยอะอะไรเงี้ย
อืม ครับ
อ่า
แต่รัฐบาลเองก็ต้องมองความเดือดร้อนอย่างนี้ด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าม็อบมองอย่างเดียว
อ่า
อืม
ครับ
รัฐบาลก็ต้องมองว่าเพราะรัฐบาลเองดื้อดึงไม่ยอมฟังเขาเลยเนี่ย
อืม ครับ
นะไม่ฟังเด็กเลยเนี่ย
อ่า
ถึงทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะฮะ
ครับอืม
เหมือนกับที่เราพูดเรื่องรัฐธรรมนูญเมื่อกี้นะครับ
อืม
ไม่เคยมีใครพูดถึงว่าทำไมไม่ไป คนร่างไม่เห็นออกมาเลยนะทุกคนร่างเสร็จแล้วปัดก้นหนีหมดเลย
อ่า
อืมอืม
นะฮะปัญหาคุณประยุทธ์นี่เกิดจากกรณีคนร่างทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
อืม
นะที่ผูกเงื่อนปมต่างๆ
อืม อืม
ทำไมไม่เอาคนร่างสื่อไม่ไปสัมภาษณ์คนร่าง
ครับ
จะแก้ยังไงให้
อ่า
เสียหายน้อยที่สุด
คือกรรมการร่างรัฐธรรมนูญทั้งหลาย
ตอนนี้คนร่างนอน
ครับอืม
ตอนนี้นอนตีพุงไปนะฮะ
อ่าฮะ
บางคนก็มาไถ่บาปบ้างนิดหน่อยออกประความเห็นบ้างแต่
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่นะฮะ
อืม
อ๋อตอนนี้
คนพวกนี้ไม่ใช่เหรอที่ไปผูกเงื่อนปมไว้นะ
อ่าใช่
ครับก็เลยอยากจะฝากว่านะฮะ
สื่อติดต่อไปเนี่ย
สื่อติดต่อไปเป็นไง
สื่อติดต่อไปบอกว่าตอนนี้ไม่สะดวกที่จะความคิดเห็นเพราะว่ามันยังเป็นประเด็นความขัดแย้งกันอยู่
<laughs> ก็คุณน่ะสร้างให้มันเกิดความขัดแย้ง
ใช่ผมว่าปัญหาคือจาก
<laughs> ครับ
คณะกรรมการที่ร่างนั่นแหละสร้างความขัดแย้งครับ
ครับ
อ่า
อ่า
ฮะ
ครับผม
ครับ
อ่า